ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้วันทำงานวันแรกของสัปดาห์และก็ของเดือนธันวาคมด้วยนะครับวันนี้จันทร์ที่1ธันวาคม2558นะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการสดยามเช้านะครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายนะครับเราไปดูภาพของการลงทุนเมื่อวันศุกร์นะครับ ตลาดที่สหรัฐอเมริกาหลังจากที่ปิดทำการในวันพฤหัสบดีนะครับเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้าหรือว่า Thanksgiving Day ของเขานะครับก็กลับมาวันศุกร์นี่เปิดทำการครึ่งวันนะครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็นการให้ไปจับจ่ายใช้สอยกันหรือว่าที่เรียกกันว่าเป็นวัน Black Friday นะฮะวันที่ห้าง สรรพสินค้าของสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนหลังนี่ก็หลายๆประเทศ ก็ปฏิบัติตามนะครับก็จะมีการลดราคากันนะฮะเป็นวันแรกก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสในเดือนนี้นะครับ ตลาดสหรัฐก็เลยบรรยากาศการซื้อขายค่อนข้างซบเซานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหุ้นของบรรดากลุ่มพลังงานก็ยังเป็นตัวกดดันตลาดอยู่แต่ว่าหุ้นค้าปลีกนะครับเนื่องจากว่ากำลังจะได้รับอานิสงส์จากช่วงของการจับจ่ายใช้สอยนะครับก็เลยทำให้ยังประคับประคองให้ดัชนีหุ้นอย่างดาวโจนส์นี่ก็สามารถปิดบวก ได้นะครับแต่ก็เกือบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับโดยบวกไป 0.49 จุดครับในขณะที่ NASDAQ บวก 4.31 จุดครับ 0.09% นะครับแล้วก็ทำให้ทั้งสัปดาห์นี้ NASDAQ บวกไปถึง 1% กว่าๆเลยนะครับ S&P 500 ปรับตัวลดลงครับ 5.27 จุดครับ 0.25% ในขณะที่ตลาดยุโรปก็เป็นบรรยากาศคล้ายๆกันนะครับแม้ว่าเขาจะไม่มีวันหยุด Thanksgiving Day แต่ว่าหลายประเทศก็มี Black Friday นะครับมีคนไปรอคิวซื้อสินค้าในห้างซึ่งก็ประกาศลดราคากันในช่วงของวันศุกร์เมื่อ สิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนด้วยเช่นกันนะครับ ปิดตลาดนี่ก็เป็นเรื่องที่หุ้นของพลังงานก็ยังเป็นตัวกดดันตลาดแต่หุ้นค้าปลีกก็เป็นตัวที่ช่วยหนุนนะครับฟุตซี่100ตลาดลอนดอนนะครับปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยครับ 0.8 จุดครับ 0.01% ในขณะที่ DAX เยอรมันแล้วก็ CAC 40 ของฝรั่งเศสสามารถปิดในแดนบวกได้ในกรอบแคบๆนะครับโดย DAX เยอรมันบวก 5.98 จุดครับ 0.06% CAC 40 ฝรั่งเศสก็บวก 7.84 จุดครับ 0.18% นะครับในขณะที่เอเชียครับเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันแรกของเดือนธันวาคมนะครับบรรยากาศก็ดูจะคล้ายๆกับ ของยุโรปและก็สหรัฐเมื่อปลาย เดือนพฤศจิกายนคือวันศุกร์นะครับก็คือบรรยากาศเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะซบเซามากขึ้นนะครับแต่ว่า ดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วก็เยนที่อ่อนค่าเช้าวันนี้ไปที่118เยนนั้นก็หนุนทำให้นิกเกอิเช้าวันนี้ยังบวกได้ค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับโดยล่าสุดเมื่อช่วง 9 นาฬิกาบวกยิง 172.90 จุดครับ ก็เกือบ 1% นะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้ รวมทั้งห่างเสงนี่ตรงกันข้ามเลยนะครับเซี่ยงไฮ้บวกอยู่ 36.55 จุดครับ 1.36% ห่างเสงลบครับ 289.91 จุด 1.21% สเตรทไทม์สิงคโปร์ก็ลบนะครับ 2.65 จุด 0.08% ในขณะที่ในกลุ่มเดียวกับเรานะครับอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์บวกได้ เล็กน้อยนะครับจาการ์ตานี่บวกไปเพียง 0.04% ฟิลิปปินส์ก็บวกไปเพียง 0.08% นะครับเช้าวันนี้มีเรื่องสำคัญก็คือตัวเลขดัชนี PMI ของจีนซึ่งเป็นตัวเลขของทางการนะครับปรากฏว่า ทั้งต่ำกว่าคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าเดือนตุลาคมนะครับแต่ว่าก็ปรากฏว่าหุ้นของ จีนนะครับกับสามารถสวนตลาดขึ้นไปอาจจะเป็นเพราะว่าจีนเองก็ได้มีมาตรการรับข่าวดังกล่าวนี้ไปแล้วด้วยการประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับเมื่อวันศุกร์นั้นก็ผันผวนนะครับอยู่ในแดนบวกได้นี่ขึ้นไปทดสอบเหนือระดับ 1,600 จุดได้แต่ยืนไม่อยู่นะครับลงมาต่ำสุดนี่ลบไปถึง 8.11 จุดก่อนที่จะปิดตลาดนี่ก็ปิดที่ระดับ 1,593.91 จุดครับลบ 5.91 จุดหรือ 0.37% มูลค่าการซื้อขายก็ 46,000 กว่าล้านนะครับ เป็นวันซื้อขายวันสุดท้ายของเดือนเพราะฉะนั้นมาดูกันสักนิดนะครับปรากฏว่าทั้งเดือนพฤศจิกายนนี่เป็นเดือนที่รายย่อยขายเพียงรายเดียวเลยนะครับรวมแล้วนี่ 25,100 กว่าล้านบาทในขณะที่ สถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็ต่างชาตินี่ซื้อสุทธินะครับต่างชาติซื้อสุทธิไป 11,000 กว่าล้านทีนะครับส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรครับเริ่มเดือนธันวาคมนะครับ1ธันวาคมไปสอบถามคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลท่านผู้ชมครับ
ครับแหมต้องขอบพระคุณนะครับมาช่วยแทนอยู่2วันนะครับ
ครับผมก็
<laughs> เป็นไงครับวันนี้เริ่มต้นเดือนธันวาคมแล้วครับ
ครับก็ทางไทยพาณิชย์มองว่า ยังคาดการณ์ว่ายังเป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับแต่ ให้กลยุทธ์ด้วยว่าถ้าอ่อนตัวลงมาเนี่ยให้เป็นโอกาสของการเข้าซื้อเก็บหุ้น นะครับแล้วก็บริเวณที่มากๆหน่อยก็จะเป็นวันนี้อาจจะได้เห็นต่ำกว่า 1590 นะถึงบริเวณนั้นเนี่ยให้เก็บหุ้นกลางหุ้นใหญ่ไว้ วันนี้ทางไทยพาณิชย์เนี่ยนำหุ้นตัวหนึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐาน มากเลยนะครับเป็นบมจ.ผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้ง
อ๋อครับ
หรือคำว่าราชบุรีนะฮะ
ครับ
RATCS ราชบุรีเนี่ยจะมีผลการดำเนินงานที่เติบโตต่อเนื่องเฉลี่ยแล้วประมาณ 3.3% เป็นระยะเวลาตั้งแต่ปี 58 จนถึง 62 เลยนะฮะ แผนการลงทุนเนี่ยมีลักษณะของการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในปี 58 เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าเข้ามาอย่างน้อย 8 โครงการที่ลงทุนนะฮะแล้วก็มีโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศพม่าเมียนมาด้วยนะครับปรับราคาเป้าหมายจากเดิมเนี่ย56
ครับ
บาทสู่ 60 บาทและมีแนวโน้มการปรับ ทิศทางเพิ่มขึ้นจากเงินปันผลประมาณ 37% ต่อเนื่องนะครับอย่างที่กราบเรียนในภาวะอุตสาหกรรมนี้
ครับ
อุตสาหกรรมมีตามภูมิภาคเนี่ยเฉลี่ยแค่ 3.5 ในราชบุรีไว้ที่ 37 แล้วก็มีการพัฒนาโครงการไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นเรียนแนะนำถือราชบุรีครับหรือซื้อที่60
ครับ ครับ ฮะข
บาทครับโอเคครับ
อบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับไปพักกันครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานกันเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอาละครับเรื่องช่วงนี้มาดูราคาน้ำมันกันก่อนนะครับวันศุกร์นะครับตลาดสหรัฐเปิดทำการซื้อขายนะครับร่วงไป7เหรียญกว่านะครับเบรนท์ลงต่ออีก2เหรียญกว่าจากที่เมื่อวันพฤหัสลงไปแล้วประมาณสักเกือบ4เหรียญนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทก็ทรงตัวนะครับ 32.83 นะครับก็ใกล้เคียงกับที่ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์นะครับในขณะเยนอ่อนค่านะครับ 118.92 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐคือล่าสุดนี้นะครับ ส่วนทองคำครับเมื่อวันศุกร์ร่วงลงไปตามน้ำมันนะครับลบไป22เหรียญเช้าวันนี้ลงต่ออีกประมาณ23เหรียญนะครับล่าสุดนี้ทองทำท่าว่าจะหลุด 1,150 เหรียญนะครับอาจจะยืนไม่อยู่นะครับก็ส่งผลทำให้เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำบ้านเรานะครับประกาศราคาครั้งแรกนะครับลบไปแล้ว250 บาทวันเสาร์ประกาศไปแล้วลบไปแล้ว200รวมไปก็450แล้วครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ